สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดเนาะ เริ่มกันที่ part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสดกรกฎจะเป็นยังไง เจ็ดไม้เท้าค่ะ สามเหรียญ หุยมีคนจะเข้ามาคุยกับคุณนะเนี่ย แต่รู้สึกว่าก็ค่อนข้างจะมีกำแพงเหมือนกัน ค่อนข้างจะมีกำแพง ค่อนข้างจะอาจจะเพราะว่า ไม่ถูกสเปค คือหน้าไพ่จากฝั่งคุณดูแล้วเนี่ย คุณน่าจะชอบใครบางคนอยู่ แต่คนคนนั้นอาจจะยังไม่ไม่ได้ไม่ได้ชอบหรือไม่ได้มีการ take action ที่ชัดเจนกับคุณเท่าไหร่นะ และคนที่เข้ามาชอบคุณ คุณก็ดันไม่ได้ชอบเขาคนนั้นนะ มันเป็นแบบสวนทางกันเบาๆ คนที่เราชอบนั้นไม่ได้ชอบเรา คนที่เราไม่ได้ชอบก็ดันมาชอบเรา อะไรเบอร์นี้ นะคะ คนที่มีอิทธิพลต่อคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินค่อนข้างเด่นนะคะ บุคลิกอาจจะนิ่งๆ ไม่ได้พูดอะไรเยอะ ไม่ได้เป็นคนพูดเก่งอะไรขนาดนั้นนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์เนาะ ส่วนคนในใจคุณนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง สอ lovers อืม คนคนนี้น่าจะมีแฟนแล้วนะเนี่ย มีแฟนมีคนในใจนะคะ มีคนในใจอยู่แล้ว มีคนที่เขาอาจจะชอบหรือรู้สึกดีๆอยู่แล้ว นะคะ คนคนนี้ เอ่อ คนที่มีอิทธิพลต่อเขาจะเป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์หรือธนู ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ จะมีความต่างกับเขานิดนึง คนคนนั้นน่ะ หรืออยู่ในสถานการณ์ความรักที่มีการพยายามปรับบางสิ่งบางอย่าง เข้าหากัน นะคะ หรือเรียนรู้ซึ่งกันและกันปรับจูนเข้าหากันนะคะ balance กำลังอยู่ในจุดที่กำลัง balance อยู่ โอเค สถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งคุณเหงานะ แต่คุณก็ไม่ให้ใครมาบูลลี่คุณได้หรอก บูบี้คุณได้หรอก เหงาก็จริง แต่ไปแบบเรื่อยๆ ถ้าเจอความรักที่ไม่ดีหรือเราไม่ได้ชอบจริงๆอ่ะ เราก็ไม่ไม่อยากที่จะไปเสียเวลาตรงนั้น ส่วนคนที่เราชอบเราก็รู้สึกว่าอาจจะรู้สึกแบบในช่วงนี้นะ อาจจะรู้สึกว่าน้อยๆ เหนื่อยๆใจ หรืออาจจะเป็นความรู้สึกว่าอยากจะทำใจเกี่ยวกับคนคนนั้น นะคะ เพราะรู้สึกว่ามันมองไม่เห็นปลายทางอะกับคนในใจของเราอะ เราก็อยากที่จะ move on อยากที่จะยุติความรู้สึกตรงนี้นะคะ ส่วนฝั่งเขาคนนี้ล่ะผจญภัย เป้าหมาย Marionette นะคะ แล้วก็สองจิตสองใจ อืม เขาคนนี้นะคะ กับความสัมพันธ์ปัจจุบันที่เขามีอยู่อะ กับคนที่เขาชอบอะ เขารู้สึกว่า อยู่ในจุดที่แบบอยากไปต่อ ดูมีเป้าหมาย ดูมี passion บางสิ่งบางอย่างนะคะ และในขณะเดียวกันอาจจะมีการควบคุมความรู้สึกตัวเอง นะ บางทีอาจจะล้นเกินไป หรืออาจจะมีการ control บางอย่าง ซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์ของเขาสองคน นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูว่าความคิดความรู้สึกคนในใจเนี่ย เขารู้สึกแบบเดียวกันกับคุณบ้างไหมนะคะ Page of Cups ห้าดาบ อืม หกเหรียญ เขามองเราเป็นเพื่อนนะคนเนี้ย เขามองเราเป็นเพื่อนเหมือนเขาจะรู้นะคะ นิดนึงว่าคุณน่าจะชอบเขามากกว่านั้นนะ มากกว่าเพื่อนนะนะคะ มากกว่าพิเศษ แต่สำหรับเขาเขารู้สึกว่า เขารู้สึกในเชิงมิตรภาพจริงๆ ในเชิงของความ ความกัลยาณมิตรที่ดีกับคุณจริงๆอ่ะ บางทีเขาจะมีระยะห่างนิดนึงบางครั้ง บางครั้งบางทีมีระยะห่าง เพราะเขากลัวว่าจะเป็นการให้ความหวังคุณ หรือจะเป็นการทำให้คุณเนี่ยรู้สึก รู้สึกเสียใจ คือเขาไม่อยากทำร้ายความรู้สึกของคุณ แต่ก็ไม่อยากที่จะพูดไปตรงๆนะคะ ฝั่งของคุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะ สามถ้วยนี่ไง ก็อยู่ในกลุ่มเพื่อนเนี่ยแหละ เราชอบเขานะ เรารู้สึกชอบเขา มีคิดถึง มีเก็บไปฝันบ้าง มีคิดถึงบ้าง และคิดว่า เอ๊ะ เขาจะคิดเหมือนเราบ้างไหม หรือมีแบบรู้สึกกับเราสักนิดนึงบ้างไหมนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงในฝั่งเขา เพราะเขาก็มีใครบางคนในใจอยู่นะคะ ไปต่อค่ะที่บทสรุป สิบถ้วย สี่ถ้วย The Moon แล้วก็ Page of Cups นี่ไง คนที่เราชอบ เขาไม่ได้ชอบเรา ส่วนคนที่เราไม่ได้ชอบ ก็เข้ามาชอบ เข้ามาอยากจะจีบ อยากจะทำความรู้จักนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะหน่วงๆนิดนึง อาจจะต้องเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเคลียร์ energy ของตัวเองนะคะ เคลียร์ energy ตัวเอง กลับมาโฟกัสตัวเอง clear yourself ออกจากอะไรบางอย่างที่มันยังไม่ใช่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่ที่ยังไม่ใช่ หรือคนที่เราโฟกัสอยู่ แต่เขายังไม่ใช่สำหรับเรานะคะ ให้ลองเปิดใจนะ มองอะไรให้กว้างขึ้น มองเห็นคนให้กว้างขึ้น มองอะไรให้ ให้แบบกระจายในภาพที่กว้างมากขึ้น แล้วคุณจะเห็นสิ่งดีๆที่อาจจะมีมากกว่าแค่คนที่เราโฟกัสอยู่ในปัจจุบันนะคะ โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณค่ะ หกดาบ Judgment นะคะ Queen of Wands Justice แล้วก็ The World อืม คุณอาจจะ dealing กับชาวธาตุไฟนะคะ ค่อนข้างเด่น เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีไฟในเรื่องราวของความรักนะคะ ในเรื่องของราวของความรักความรู้สึกนะคะ ค่อนข้างจะคุกรุ่น ไม่ใช่แบบร้อนหรือไม่ดีนะ เป็น feel แบบ passion แรงกล้านะคะ ก่อนหน้านี้จะมามาหายหายคุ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 ยบ้างอะไรบ้างนะคะ หรือบางคนจะเป็นความรักทางไกล เป็นความรักทางไกลก็ต้องแบบ มีการการเดินทางมาเจอกันใดๆนะคะ แต่ ในช่วงประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด เนี่ย คุณมองว่าหลายๆอย่างในความรู้สึกและสถานการณ์ค่อนข้างจะชัดเจนมากขึ้นนะคะ คุณเห็นอะไรมากขึ้น คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่ารู้ใจตัวเองมากขึ้น การสื่อสารการเรียนรู้ต่างๆ มันทำให้คุณตัดสินใจว่าโอเคคนนี้แหละ จะเป็นโลก ทั้งใบของฉัน หรือคุณจะตัดสินใจแล้วแหละว่าคุณอยากจะคอมมิตเมนต์กับคนคนนี้นะคะ หลังจากที่ลังเลใจมาสักระยะหนึ่ง นะคะ ฝั่งของเขาล่ะ เป็นยังไง หกเหรียญ ห้าเหรียญ เจ็ดเหรียญ อุ้ย ตัวเขาดูจะยังไม่พร้อมไหมเนี่ย ดูแล้วฝั่งเขายังไม่ได้พร้อมนะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีการคุยกับคุณที่ continue มากขึ้น การสื่อสาร conversation หรือว่าการ take action ที่อาจจะชัดขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเขามีคุยอยู่นะ กับตัวเลือกนะคะ และเขายังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจหรือเลือกใคร มองไปข้างหน้าก็จริงแต่ยังเลือกไม่ได้นะคะ ว่าจะเลือกคนไหนหรืออย่างไร ถ้าคุณมีการถามถึงสถานะ เขาอาจจะขอคิดก่อนนะคะ เป็นการขอคิด เป็นการขอแบบ ขอใช้เวลาอีกสักหน่อยนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นทางอ้อมๆ ของคุณค่ะ โอเค introvert นะคะ control อ่ะ Nine of Cups โผล่มา ภาคภูมิใจ คุณรู้สึกว่า คุณค่อนข้างมั่นใจในตัวเองอะ มั่นใจในความรู้สึกของตัวเอง ว่าคุณรู้สึกกับคนคนนี้ จริงๆ ชัดเจนแล้วนะคะ บางทีบางครั้งแอบรู้สึก control เขาเบาๆนะคะ หรือ control ความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เรารู้สึกว่ามันก็เราก็อยากให้เป็นไปในเชิงที่ดีอะ บางทีก็ต้องจัดระเบียบ ความสัมพันธ์นิดนึงหรืออะไรประมาณนี้นะ ฝั่งของเขาล่ะ ความทรงจำ daydream ความสำเร็จ เขาอยู่กับความความเพ้อฝัน เบาๆนะคะ หรือสร้างภาพความเพ้อฝันให้กับคนคุย หรือคนที่อยู่ในตัวเลือกของเขา เขายังอยากจะเก็บไว้ทุกคน ยังไม่พร้อมจะเลือกใคร นะคะ ยังอยากที่จะเก็บไว้ทุกคน ยังอยากที่จะเรียนรู้ ยังอยากที่จะ มีอยู่ในชีวิตของกันและกันแบบที่ยังไม่ได้เลือก อืม ต่อไปนะคะ เรามาดูว่าความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณน่ะเป็นยังไง หกไม้เท้าค่ะ Ace of Cups เอาจริงไหมอะ รู้สึกว่าคนคนนี้เขาอยากได้ใจคุณนะ และหลายๆอย่างในความเป็นคุณก็ได้ใจเขา แต่บางครั้งอะ แค่บางครั้งในเรื่องของการยึดติด หรือโฟกัสเขามากเกินไป จนบางทีเขารู้สึกว่าคุณกำลังล้ำเส้นบางอย่าง เข้าไปนิดหนึ่งนะคะ ล้ำเส้นบางอย่างเข้าไปนิดหนึ่ง อันนี้มันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าหักคะแนนกับเราได้ แต่โดยรวมภาพรวมแล้วอะเขาชอบนะ เขาชอบคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา การสื่อสารพูดคุย บุคลิกของคุณ หรือการใช้เวลาด้วยหรือ passion เนี่ย ค่อนข้างดี แต่จะมีจุดที่ต้องแก้ก็คือจุดที่โฟกัสหรือ control บางอย่าง หรือล้ำเส้นบางอย่างมากเกินไป หรือเข้าหาเขามากเกินไปก็ตาม ทำให้เขาวิ่งตามบ้าง ให้เขาเข้าหาเราบ้างนะคะ ฝั่งคุณคิดว่ารู้สึกยังไงกับเขา Nine of Swords เห็นไหม เป็นการวิ่งเข้าหาพุ่งเข้าหา เราพยายามอยากที่จะ balance ความสัมพันธ์ เรารู้แล้วว่าตรงเนี้ยมันมีการให้และการรับที่ไม่เท่ากัน มีคนหนึ่งที่อาจจะโฟกัสอีกคนหนึ่งมากกว่านะคะ เราค่อนข้างที่จะทำทุกอย่างอย่างทุ่มเท แล้วก็ตั้งใจกับความสัมพันธ์นี้มากๆ ตาม Magician เห็นไหม ทั้งเหรียญถ้วย ทุกความสามารถ ทุกความรู้สึก เราอยากจะทำความสัมพันธ์นี้ให้ดีที่สุดนะคะ อืม เขาเห็นคุณค่านั้นนะ แต่บางทีอะถูกคนไหมกับจังหวะเวลา แล้วก็ข้อเสียบางอย่าง ถ้าปรับก็จะ perfect มาก เขามองอย่างนั้นนะคะ ไปต่อกันที่บทสรุป Hermit อืม ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดนะเนี่ย ระวังในเรื่องของการควบคุม control บางอย่างในความสัมพันธ์นะคะ เราอาจจะรู้สึกว่าให้เขาเป็นโลกทั้งใบ แต่เหมือนไพ่บอกว่าให้คิดอีกทีนึงดีกว่าไหม ให้เราลองแบบชั่งใจอีกทีหรือแบบ เอ่อ ผ่อนความรู้สึกลง ให้ไม่เหลื่อมล้ำหรือมากเกินไปกว่าที่เขาให้กับเรานะคะ ให้ความรักว่าไง Romantic Feeling Past Life Relationship Pay attention to the red flag นะคะ อ่า จริงๆนะ ดูเหมือนความสัมพันธ์นี้จะมีสัญญาณเตือนนะคะ มีสัญญาณเตือนอยู่เบาๆนะคะ อยู่ที่คุณจะสังเกตสัญญาณเตือนอันนั้นไหมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเลือกของเขาหรือวิธีการพูดบางอย่างที่ดูเหมือนจะสร้างฝัน หรือทำให้เราแบบมีการจินตนาการหรือใดๆในความสัมพันธ์อะนะ นิดหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของคนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณค่ะ แปดเหรียญ Nine of Pentacles สิบ ดาบ High Priestess นะคะ แล้วก็ Page of Cups โอเค ในที่นี้นะ ดูจะมีในเรื่องราวที่ตึงเครียดเกี่ยวกับบุคคลที่สาม เรื่องราวในความลับจะถูกเปิดเผยนะคะ เซนส์ของคุณช่วงนี้ค่อนข้างรุนแรงนะคะ คุณอาจจะไปเจอบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทำให้ความรู้สึกของคุณนั้นบอบช้ำนะคะ หรือเจอกับเรื่องราวบางอย่างที่ ที่คุณจำเป็นต้องรู้ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ดีต่อใจคุณเท่าไหร่ คุณทุ่มเทมากกับความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องนอกบ้าน ทั้งเรื่องในบ้าน คุณพยายามจัดการให้อย่างดีที่สุด แต่พอเจอเรื่องนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึก รู้สึกแบบมันบั่นทอนในในใจนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าฝั่งเขาเป็นยังไง ทำไมคุณถึงเป็นอย่างนี้ ฝั่งเขาเกิดอะไรขึ้น สี่ไม้เท้านะคะ หกเหรียญ เป็นคนไม่ไกลตัวค่ะ เป็นตัวเลือกที่อยู่ไม่ไกลตัว ใกล้ตัวนะคะ บุคคลที่สาม ใกล้ตัวนี่แหละ เป็นคนที่ไว้วางใจ แต่ไม่คิดไม่ฝัน การหักหลัง การแทงข้างหลังมักจะเกิดจากคนที่เราไว้ใจคนใกล้ตัวเสมอ ไม่ค่อยเกิดจากคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน นะคะ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ไม่ได้บอกว่าให้คุณไประแวงคนใกล้ตัวนะ มันเป็น general reading อาจจะตรงกับคุณ หรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ดูเป็นแนวทางเท่านั้นก็พอเนาะ โอเค เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงาน เขาจะมีช่องว่างของการโฟกัสในความสัมพันธ์เนี่ยไปช่วงเวลาหนึ่ง เหมือนจะหันหลัง แต่ก็ไม่ได้หันหลังซะร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะมีความนิ่ง มีความเฉยชามากขึ้น ในช่วงจังหวะเวลาหนึ่งของช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวขอขยายนิดนึง สถานการณ์ความรักเพิ่มเติม หลักฐานเห็นไหม คุมขัง ไอเดียและข้ามอุปสรรค จริงๆอ่ะ คุณมีทางออกนะ ทางออกที่จะเคลียร์ใจกันยังไง ไม่ให้แตกหัก หรือไม่ให้มันแย่ไปมากกว่านี้ คุณจะเจอหลักฐานหรือเจอความจริงบางอย่างในความสัมพันธ์ นะคะ หรือเป็นความลับที่ถูกเปิดเผยนั่นแหละ อืม แต่คุณก็พยายามที่จะหาหนทางนะ ที่จะเคลียร์ความสัมพันธ์นี้ได้ นะคะ โดยไม่แตกหัก ฝั่งเขาบำเรอสุขแก้วตาดวงใจเขามองว่านะ ความสัมพันธ์คือความสัมพันธ์ คนนอกเข้ามาทำให้เขารู้สึกดี รู้สึกอิ่มเอมใจ นะคะ แต่ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะไป จริงจังกับข้างนอกขนาดนั้นเหมือนเป็นโมโหกลบเกลื่อน โมโหกลบเกลื่อนความผิดของตัวเองอะ แล้วก็จะมาโยนว่าเออเราเราเพิกเฉยเขา เราขาดตกบกพร่อง ทั้งที่เราก็ทำดีมาโดยตลอด แล้วเขาก็รู้อยู่แก่ใจ นะคะ ต่อไปค่ะ ความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง เจ็ดเหรียญ ห้าเหรียญ อืม เขาสังเกตพฤติกรรมคุณ หรือเขารู้ว่าคุณมีการสังเกตพฤติกรรมหรือจับตาเฝ้ามองเขาอยู่นะ อืม แต่ยิ่งเฝ้ามองเขาก็จะพยายามยิ่งปิด ยิ่งปิดกั้น ยิ่งมีกำแพง ยิ่งมีบางอย่างซ่อนเอาไว้ข้างหลัง บางทีเขารู้สึกว่าเขาก็เหนื่อยแทนคุณ และในขณะเดียวกันเวลาที่เขาเหนื่อยจากข้างนอกหรือเหนื่อยจากที่ไหนมา เขาอยากได้กำลังใจหรือการ support จากตรงนี้ แต่สิ่งที่เขาได้มาคือความนิ่งนะคะ ไม่ค่อยมีความหวาน ไม่ค่อยมีการสัมผัสซึ่งกันและกันอ่ะ มันเป็นปัญหาเล็กๆก็จริงแต่สะสมในระยะเวลาหนึ่ง มันทำให้เกิดความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นได้ มันทำให้เกิดการรู้สึกว่าไม่ถูกเติมเต็ม นะคะ เขาก็เลยไปหาอะไรเติมเต็มจากข้างนอกประปราย นะคะ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาในออฟคัพ ห้าถ้วย คุณรู้สึกผิด ต่อให้เขาไม่โทษคุณ คุณก็โทษตัวเองอยู่ดี ทั้งๆที่คุณก็เต็มที่กับความสัมพันธ์มาโดยตลอด แล้วคุณก็เต็มที่ แล้วคุณก็รักเขา แล้วคุณก็ทุ่มเทกับเขา นะคะ อย่างชัดเจน แล้วก็ค่อนข้างจะแฟร์กับเขา แต่คุณกลับรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความแฟร์ตรงนั้น นะคะ คุณพยายามที่จะเข้าใจชีวิตของเขานะ หรือธรรมชาติของเขาแต่บางอย่างอ่ะ มันก็เยอะไปนิดนึงที่จะจะต้องทำความเข้าใจตรงนั้นนะเนาะ ต่อไปค่ะ ไปต่อที่บทสรุป สามดาบ เรื่องราวที่อาจจะทำให้เจ็บปวดใจเรื่องกันและกัน ไม่ใช่แค่สถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เป็นในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ คำพูดและท่าที เย็นเย็นชาหรือคำพูดที่ทิ่มแทงใจกันนะคะ คุณอยากจะเคลียร์นะ คุณมีวิธีทางออกที่จะไม่แตกหักนะ แต่ว่าดูเหมือนเขาอาจจะไม่ค่อย follow ในวิธีของคุณเท่าไหร่ หรือเขาจะเลือกที่จะนิ่ง เลือกจะไม่ ไม่ ไม่ take action หรือแบบไม่ ไม่ได้กระตือรือร้นกับเรื่องนี้เท่าไหร่ อืม แล้วเขาก็จะแถใน ในวิธีของเขา หรือข้ออ้างของเขา ไม่ค่อยจะฟังในความเห็นของเราเท่าไหร่ เขาอะมีความเป็นเด็กสูง ไม่ใช่ ไม่ใช่อายุ แต่ว่าเป็นวิธีการแก้ปัญหาหรือวิธี mindset ของเขานะคะ เร็วๆนี้แหละคุณจะตัดสินใจได้ว่าคุณจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์ จริงๆคุณกับเขายังมี passion ที่ ที่มากต่อกันนะ เหลือแค่วิธีการแสดงออกและการเติม passion ในเชิงบวกซึ่งกันและกันนะคะ โอเค คลิปของกรกฎก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ